ถ้ายืนเรายืนได้ค่ะ
ถ้ายืนเราก็ต้องยืน
ถ้านั่งเราถึงจะนั่ง
รู้เรื่อง
เดี๋ยวถวายสังฆทานด้วยนะคะเดี๋ยว
อย่าให้กล่าวคนเดียวเราทุกคนอนุโมทนาเนาะ ขอเข้ามาใช่ไหมแค่ดูขอกล่าวถวายสังฆทานมีภาษาไทยด้วย ทุกคนก็ร่วมในใจได้เนาะ อันนี้กล่าวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยถวาย ไม่กล่าว
สวัสดีครับ
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายสังฆทานพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับเพื่อประโยชน์แก่บิดามารดาของข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดญาติทั้งหลายและความสุขความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดไปและกาลนานเทอญ
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปาทิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปรณโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพเพ
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขี ทีหายุโกภวะภิวาทนาสีลิสเนจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรม อายุวั โน สุขัง พลัง
สาธุ อนุโมทนาบุญคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
สา
ค่ะ
ธุ
ค่ะ
อะไร
บอก ต้องมีอะไรถือไว้หน่อยนึง
อ๋อเอาเขามาแค่จบที่นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ที่บ้าน
ที่สุดท้ายเพราะแม่เขาทำทุกวัน
ไม่แล้วเดินมาไกลไหม
ประมาณกิโลกว่า ก็แยกซ้ายขวาของวัด
ค่ะ
ไปทางใต้บ้าง
ไปทุกวันก็มาให้
ดีนะคะตั้งใจดีนะ
ดี